สวัสดีครับ วันนี้กลับมากันอีกครั้งนะครับ กับรายการกิมท้งวิเคราะห์หุ้นนะครับ และ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 18 แล้วนะครับต้องบอกเลยว่าใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ รายการนี้นะฮะจะเป็นรายการวิเคราะห์หุ้นนะครับ โดยเราจะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกนะจะเป็นในส่วนของการวิเคราะห์เซตภาพใหญ่นะครับ และส่วนที่ 2 จะเป็นการวิเคราะห์เซตรายตัวนะครับ และในตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะมีการนะครับ คือกิมท้งเนี่ยจะแนะนำนะครับว่าหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนใครที่ ดูเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมช่วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เป้าหมายของเราคืออะไรฮะ 10,000 คนนะครับ แล้ววันนี้นะครับกิมท้งเนี่ยได้กลับมาดูก็คือ ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ 100 คนแล้วนะ ต้องบอกแบบนี้ด้วยนะครับ เอาล่ะอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเป็นกำลังใจให้กับกิมท้งด้วยนะ และ EP นี้เป็น EP ที่ 18 แล้วนะครับ เอาล่ะ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ก็คือเซตภาพใหญ่กันก่อนนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยตลาดนะครับเขาอยู่ในทิศทางแบบไหนนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยมีหลาย ๆ คนนะครับ แบบถามกันเยอะมากเลยว่าช่วงนี้ตลาดช่วงนี้ควรจะทำยังไง ควรจะทำไงนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลาดช่วงแบบนี้นะครับ คือกิมท้งเนี่ยจะบอกว่า ช่วงนี้นะครับให้เราอยู่เฉยๆไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งลงไปเล่นหรือว่าลงไปทำอะไรนะครับ เพราะว่าตลาดเนี่ยเขายังอยู่ในช่วงของขาลงนะครับ เราจะเห็นได้จากจุดนี้เลย เห็นไหมฮะ หลังจากตรงนี้เนี่ยก็เป็นการลงมาตลอดเลยนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับกิมท้งก็พูดเสมอว่า ตัว SET Index เนี่ยต้องไม่หลุดนะครับ แนวรับอยู่ที่ 1,600 จุดนั่นเองนะครับ ก็คืออยู่ประมาณจุดนี้นะครับ ห้ามหลุดจุดนี้นะครับ เพราะถ้าหลุดจุดนี้เนี่ยนั่นแปลว่าเทรนเนี่ยจะเป็นในส่วนของเทรนขาลงนะครับ น่าจะเป็นเทรนขาลงนะครับ แล้วเราอาจจะมองรับต่อไปคือ 1,580 ได้เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะครับตลาดเนี่ยยังเป็นแบบนี้เห็นไหมเนี่ยขึ้นเห็นไหมแล้วก็ชนขึ้นแล้วก็จะชนแบบนี้นะครับ แต่จุดรับสำคัญคือที่ 1,600 จุดนะครับ เราก็ดูนะครับถ้าเป็นรับแรกเนี่ยเราให้เป็น 1,600 จุดนะครับ คือรับที่1นะครับ ส่วนรับที่2เนี่ยให้เป็น 1,580 ไปเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าในวันพรุ่งนี้หรือภายในสัปดาห์นี้เนี่ยถ้าเขาหลุดตรงนี้ไปได้นะครับ อันนี้จะถือว่าเป็นสัญญาณไม่ดีนะครับ ก็อาจจะเป็นในส่วนของเป็นเทรนขาลงนะครับ แต่ว่าถ้าเขายังยืนอยู่ในส่วนของ 1,600 ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถว่า ช่วงนี้ตลาดเขาอาจจะยังเป็นการย่อมาเพื่อสร้างฐานนะครับ เหมือนสร้างฐานแบบนี้ และเพื่อทำการกลับขึ้นไปใหม่นะครับ ฉะนั้นช่วงนี้นะครับแนะนำนะเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยกิมท้งบอกว่าให้แนะนำให้ในส่วนของการเล่นเก็งกำไรนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาดูในสถานการณ์ช่วงนี้เนี่ยกิมท้งมองว่าเราควรอยู่เฉยๆก่อนนะครับ อย่าเพิ่งทำอะไรกับในส่วนของการเล่นในตลาดช่วงนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะสังเกตนะครับ คือ ตลาดเนี่ยหุ้นส่วนใหญ่เลยนะครับจะถูกเทขายออกมาเยอะมากเลยนะครับคือจะเป็นการแบบเทออกมาเกือบทุกตัวเลยนะครับซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วนะครับมีปัจจัยหลายอย่างคือในช่วงของเดือนนี้นะครับเขาจะมีในส่วนของการประกาศปันผลด้วยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่เอ๊ะทำไมแบบเปิดประเทศแล้วทำไมหุ้นถึงไม่ไปนะครับก็อาจจะมองได้ว่าตรงนี้เขาอาจจะรอในเรื่องของการรอเรื่อง ของการดูหุ้นว่าตัวไหนปันผลนะครับปันผลดีปันผลไม่ดีนะครับก็จะมาในรูปแบบนี้ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยในช่วงของเดือนนี้นะครับอาจจะต้อง อยู่นิ่งๆก่อนนะครับแล้วรอดูให้ชัดเจนก่อนว่าถ้าสมมุติในวันพรุ่งนี้นะครับเขา ไม่หลุดจุดนี้นะครับแล้วเขาสามารถขึ้นไปได้เนี่ยในส่วนของเซตภาพใหญ่เนี่ย อันนี้ก็อาจจะมองว่าก็อาจจะเป็นในส่วนของแบบนี้ครับคือเขาขึ้นมาสร้างฐานนะครับแต่ว่าตรงนี้อาจจะต้องเฝ้าติดตามคืออยู่ที่ 1,600 จุดด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เขาลงไปถึง 1,600 1,600 กับอีก 8 จุดนะครับฉะนั้นพรุ่งนี้ก็อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้ว่าอาจจะลงไปทดสอบ 1,600 นะครับ ตรงนี้นะ 1,600 อันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับพอถ้าหลุดตรงนี้แล้วเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ดีแล้วนะครับก็ต้องระวังกันด้วยนะครับใครที่จะเข้าไปเล่นหุ้นช่วงนี้หรือแต่จริงๆแล้วนะครับในช่วงที่หุ้นเขายังในช่วงขาลงแบบนี้เนี่ย มีคนถามว่าแล้วเป็นจังหวะที่ดีหรือยังในการลงไปเก็บหุ้นนะครับ จริงๆต้องบอกว่าการที่เราจะลงไปเก็บหุ้นได้นะครับคือเราเนี่ยเราจะต้องรอให้เขาเนี่ยครับรอให้เขาย่อให้สุดก่อนนะครับถ้าเขาย่อสุดเมื่อไหร่แล้วเนี่ยอันเนี้ยเราจะเห็นสัญญาณนะครับจากตัวหน้ากระดานเองว่าอันเนี้ยเขามีการลงไปย่อแล้วนะครับแล้วเราอาจจะเข้าไปเก็บในช่วงของตลาดที่เขาย่อตัวแบบนี้ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้ทั้งนั้นเนี่ยตรงนี้อาจจะมีเปอร์เซ็นต์คือ 50-50 นะครับคือเขาอาจจะขึ้นก็ได้หรือเขาอาจจะลงต่อในวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับแต่วันนี้เราก็เห็นมีแรง rebound กลับขึ้นมานะครับก็คืออยู่ที่ประมาณบวก4จุดนั่นเองนะครับฉะนั้นช่วงนี้นะครับกิมท้งเนี่ยจะยังให้ความสนใจในส่วนของเซตภาพใหญ่เป็นพิเศษนะครับ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งใจร้อนเข้าไปกันนะครับใจเย็นๆแล้วก็ รอให้ตลาดเนี่ยเขาเลือกทิศทางให้เสร็จก่อนนะครับเขาถ้าเขาลงต่อก็ต้องให้เขาลงไปให้สุดนะครับแต่ถ้าสมมติเขาไม่ลงต่อนะครับเขาอาจจะขึ้นมาก็ต้องดูจังหวะว่าเขาใช่เทรนขาขึ้นจริงแล้วหรือยังนะครับตรงนี้นะต้อง ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับในการเล่นตัว Set Index นะครับสำหรับวันนี้นะแล้วก็หลายคนเนี่ยค่อนข้างอึดอัดนะครับกับตลาดภาพช่วงนี้นะเพราะว่ามีแต่ แรงขายออกมาเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าแรงซื้อเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับฉะนั้นช่วงนี้อยู่เฉยๆนะครับหาหินมาทับมือไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่ง กดขวารัวๆไปนะครับใจเย็นๆนะโอเคนี่คือเซตภาพใหญ่นะครับที่กิมท้งให้ความสนใจนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของเซตรายตัวกันนะครับต้องบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเซตรายตัวนะครับ ก็ จะยังวนเวียนอยู่ในกลุ่มเดิมๆที่กิมท้งเนี่ยเคยได้พูดไปแล้วเมื่อ 2-3 EP ก่อนนะครับก็จะอยู่วนเวียนอยู่แบบนี้นะครับส่วนตัวแรกนะครับเราก็จะดูคือตัวนี้ PRECHA จำได้ไหมครับคือกิมทงเคยพูดไปแล้วนะครับว่าตัวปรีชานะครับเขาเนี่ยจะมาในรูปแบบนี้นะครับก็คือเดี๋ยวตีเทลาให้ก่อนนะครับ นี่เห็นไหมอันนี้นะครับคือสิ่งที่เราสังเกตคือว่า เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยกิมทงเคยพูดไปประมาณจุดนี้นะครับแล้วบอกว่าให้เฝ้าระวังนะเพราะว่าถ้าเขาขึ้นไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีในส่วนของการเทแรงขายออกมานะครับแล้วก็เป็นจริงอย่างที่กิมทงพูดนะครับก็คือหลังจากที่เขาขึ้นแท่งนี้ได้เนี่ยตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของเทรนขาลงเลยนะครับเห็นไหมเขาก็จะย่อย่อย่อลงมานะครับหลังจากนั้นก็มีเข้ามาจุดนี้แล้ววันนี้ก็ขึ้นไป 14% นะครับฉะนั้นตรงนี้นะครับปรีชาตรงนี้เนี่ยถ้าถามว่า เป็นสัญญาณที่ดีไหมในการเข้าไปเก็บจริงๆแล้วกิมทงมองว่าถ้าสมมติพรุ่งนี้นะครับเขาขึ้นอีกแท่งหนึ่งได้อันเนี้ยก็จะโอเคนะครับเขาอาจจะขึ้นไปอีกแท่งหนึ่งก็ได้แต่ว่าถ้าวันนี้เราดูแล้วนะครับคือดูจากปริมาณการซื้อขายหรือวอลลุ่มเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็ดูว่าเขาอาจจะมีโอกาสพักตัวนะครับเพราะว่าวันนี้เขาวิ่งไปถึง14ประมาณ 15% เลยนะครับเขาวิ่งไปถึง 15% ฉะนั้น 15% ตรงนี้เนี่ยเราต้องระวังนะครับเพราะว่าเขาอาจจะมีเทขายออกมาแต่ว่าเราก็ต้องตั้งจุด stop loss ของเราด้วยนะครับ อย่าพึ่ง ผลีผลามเข้าไปนะครับเห็น volume เห็นว่าเขาวิ่งหนาๆเนี่ยแต่ว่าระวังนะครับเขาอาจจะมีเทขายออกมานะครับ แล้วตรงนี้นะครับแนวรับแรกนะครับก็ให้เป็น 1.70 นะครับตรงนี้นะครับเป็น 1.70 นะครับ ตรงนี้นะครับรับนะ 1.70 นะครับ แล้วก็ตัวแนวรับถัดไปนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ 1.53 ไปเลยนะครับตรงนี้เนี่ยต้องเฝ้าระวังด้วยนะครับอย่าใจร้อนนะแล้วก็ในการเล่นช่วงนี้นะครับต้องมีสติมากๆนะครับอย่าเล่นอะไรที่เราไม่ชัวร์นะครับเอาล่ะแต่ว่าถ้าสมมติเขาขึ้นไปได้นะครับก็อาจจะมองเป้าบนคืออยู่ที่ประมาณ2บาทตรงนี้ไปเลยนะครับประมาณนัก2บาทแล้วก็เทคออกมาได้แล้วนะครับตรงนี้2บาทนะครับคือจุด take นะครับจุด take 1นะครับตัว T1 นะ โอเคนะครับนี่คือตัวปรีชานั่นเองนะครับ เอาล่ะแล้วก็ดูตัวต่อไปกันนะครับคือตัว CI ว้าวจริงๆแล้ว CI นะครับกิมทงเนี่ยเคยได้กำไรจากตัวนี้มาด้วย <laughs> ต้องบอกว่ากำไรที่กิมทงได้คือจะอยู่แบบนี้เลยนะครับประมาณเกือบ50กว่าเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับตรงนี้นะ กิมทงได้มานะครับ <laughs> ซึ่งตอนนั้นนะครับกิมทงก็เคยได้แนะนำไปด้วยนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับก็ได้กำไรจากตัวนี้ไปด้วยนะครับเอาล่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับกับตัว CI นะครับต้องบอกว่าตัว CI นะครับเป็นหุ้นนะครับที่ เขาขึ้นไปแล้วนะครับแล้วเขาก็มีอาการพักตัวลงมานะครับเหมือนกันเลยนะครับเห็นไหมคือ พอตลาดเขาพักตัวนะครับหุ้นก็จะพักตัวตามตลาดด้วยนะครับเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ตลาดเขาเริ่มพักตัวแล้วพอพักตัวปุ๊บเห็นไหมครับหุ้นที่ขึ้นไปเนี่ยเขาก็พักตัวลงมานะครับ แต่ตรงนี้นะครับเหมือนกับตัวปีชาเลยใช่ไหมครับ เพราะว่า ตัวปีชาเนี่ยเขาขึ้นไปใช่ไหมครับแล้วก็พักตัวลงมาแล้วก็กลับขึ้นไปใหม่แบบนี้นั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัว CI นะครับถ้าใครจะเข้าไปเล่นเนี่ย วันนี้ขึ้นมาได้ถึง 8% เลยนะครับแต่ว่าตรงนี้ต้องระวังนิดนึงคือตรงนี้นะครับเขาไม่มี volume เลยนะครับคือเรียกว่า volume แห้งนั่นเองนะครับถ้า volume แห้งแบบนี้เนี่ยกิมท้งเนี่ยจะต้อง ถ้าจะเข้านะกิมท้งจะใช้ความระมัดระวังอย่างสูงในการเล่นนะครับเพราะว่า volume เนี่ยเห็นไหมเขาไม่มีเลยนะครับหรือเรียกว่าเป็น volume แห้งนั่นเองนะครับฉะนั้นใครที่จะเข้าไปตัว CI นะครับต้องเฝ้าระวังด้วยนะครับว่าตรงนี้ เขาอาจจะเป็นการขึ้นหลอกเราก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติพรุ่งนี้เขาไม่หลอกเรานะครับเขาอาจจะขึ้นอีกแท่งหนึ่งก็ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราต้องจับตาดูในส่วนของตัว volume เข้ามาด้วยนะครับถ้า volume เนี่ยเขาสามารถเป็นแบบนี้ได้นะครับคือขึ้นมาเลยแท่งสีแดงแบบนี้ได้เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าถ้าเขายังแห้งๆแบบนี้นะครับเราก็มีโอกาสเสี่ยงที่เราจะติดดอยนะครับฉะนั้นตัว CI ต้องระวังนะครับเพราะว่า ตรงนี้อาจจะมีแนวต้านตรงนี้ด้วยนะครับประมาณ ตรงนี้นะแนวต้าน1 ประมาณ 1.33 แล้วก็ประมาณ 1.335 แล้วกันนะครับ แนวต้านนะครับต้านอยู่ที่ 1.35 นะครับก็ระวังด้วยนะครับถ้าใครจะเข้าไปเล่นตัว CI นะครับ ต่อไปนะครับเป็นตัว VNG นะครับ ต้องบอกว่า VNG นะครับมีเพื่อนๆหลายคนนะครับทักเข้ามาถามกิมพงเยอะมากเลยว่าตัว VGI นะครับตรงนี้เนี่ยควรไหมจริงๆแล้วนะครับถ้าเรามองในภาพใหญ่นะครับเราจะเห็นเลยว่าตัว VGI นะครับตรงนี้เนี่ยยังเป็นในส่วน ของกรอบ sideway อยู่นะครับ ฉะนั้นในหุ้นที่อยู่ในกรอบ sideway แบบนี้นะครับคือตรงนี้เราอาจจะต้องรอให้เขาทะลุให้ได้ก่อนนะครับถ้าเขาทะลุขึ้นไป กรอบบนตรงนี้ได้นะครับเนี่ยขึ้นไปตรงนี้ได้เนี่ยอันนี้เราค่อยเข้ามาติดตามนะครับแล้ววันนี้ volume นะ ตัว volume นะครับก็เป็นแท่งแดงด้วยนะครับฉะนั้นมองว่าตรงนี้นะครับถ้าใครจะเล่นแบบนี้เนี่ยกิมทงมองว่าเขาก็จะมาในรูปแบบนี้นะครับคืออาจจะนะครับเขาอาจจะขึ้นมาเป็นแบบนี้คือขึ้นอีกแท่งหนึ่งนะครับแต่ว่า ไม่ทะลุกรอบบนนะครับ คือประมาณ10บาท10สตางค์นะครับคือเขาอาจจะไม่ทะลุกรอบนี้แต่ว่าถ้าเขาขึ้นได้พวกนี้เนี่ยเขาอาจจะขึ้นไปก็ได้นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็อาจจะปิดมาอยู่ที่ประมาณ10บาท10สตางค์นะครับฉะนั้นหุ้นที่ยังเป็นในส่วนของ sideway นะครับแล้ว volume เนี่ยยังไม่ได้หนามากนะครับเหมือนอย่างจุดนี้เห็นไหมถ้าจุดนี้เนี่ยอันนี้เห็นไหมครับเนี่ย volume เข้ามานะครับต้องมี volume สอดรับถ้าสอดรับแบบนี้เนี่ยอันนี้เราสามารถตามได้เลยนะครับฉะนั้น VNG นะครับกิมทงยังมองว่าอาจจะติดแนวต้านนะครับฉะนั้นต้องระวังด้วยนะครับกับใครที่จะเข้าไปเล่นตัว VNG นะครับ เอาล่ะตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว NBC ว้าว NBC นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะ ต้องบอก NBC นะครับต้องบอก NBC นะครับเป็นหุ้นนะครับที่ ต้องบอกว่าเขามีลักษณะที่เป็นแบบนี้นะคือแท่งเทียนเนี่ยไม่ค่อยสวยนะครับคือกิมทงอาจจะมองว่าถ้าแท่งเทียนแบบนี้จะไม่สวยเพราะว่าเขาไม่ค่อยมีสภาพคล่องด้วยครับเห็นไหมเนี่ยเขาขึ้นแบบนี้ครับมีแบบนี้ด้วยนะครับแบบนี้ด้วยฉะนั้นถ้าหุ้นแบบนี้นะครับกิมทงเนี่ย ขอข้ามไปนะครับเพราะว่า ถ้าหุ้นไม่มีสภาพคล่องเนี่ยกิมทงว่าเราอย่าไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าหุ้นแบบนี้นะครับคือเขามักจะปิดแรงเห็นไหมครับคือเปิดสูงปิดต่ำหรือเปิดต่ำปิดสูงนะครับแล้วก็เป็นโดจิแบบนี้ด้วยมีโดจิแบบนี้ด้วยฉะนั้นตัวนี้ขอข้ามไปนะครับไม่วิเคราะห์นะเพราะว่าเล่นไปก็มีโอกาสเสี่ยงนะครับที่เราจะพลาดได้นะครับกับตัว NBC นะครับ เอาล่ะตัวต่อไปนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัว top pick มากเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยอยู่ในตัวของ Top Gainer ด้วยหรือเปล่า อยู่ในตัวของ Top Volume นะครับ ตัวกันคุณนะครับกันคุณนะครับจริงๆแล้วตัวกันคุณตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ภาพใหญ่กันก่อนนะครับ จริงๆแล้วตัวกันคุณเนี่ยมีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าควรเข้าไปไหมจริงๆแล้วกิมฮงมองว่าเขานะครับเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคือ เดี๋ยวขอดูอดีตนิดนึงนะคือตัวกันคุณนะครับเขาจะแบบนี้อันนี้คือขึ้นรอบที่1นะครับแล้วก็พักตัวลงไปนะครับหลังจากพักตัวเสร็จแล้วก็คือขึ้น wave ที่2ก็จะแบบนี้นะครับแล้วก็พักตัวลงไป แล้วตรงนี้คือจะเป็นจุด wave ที่3นะครับก็คือขึ้นมาแล้วตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของพักตัวนั่นเองนะครับตรงนี้กิมทงนะครับฟันธงไปได้เลยนะครับว่าตัวกันคุณตรงนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเขามาในรูปแบบนี้เนี่ยกิมทงยังมองว่าเขายังอยู่ในช่วงของ กรอบ sideway นะครับถึงแม้ว่าจะมี volume เข้ามาแต่เป็น volume เล็กๆเข้ามานะครับฉะนั้นถ้าใครจะเข้าไปเล่นตัวกันคุณนะครับกิมทงเนี่ยอาจจะมองว่า ลองให้เขาเบรกก่อนดีกว่านะครับถ้าสมมุติเขาเบรกขึ้นไปได้แล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ5.85 บาทเนี่ยหรือว่าเป็นจุดที่เขาสามารถ ทะลุเบรกเก่าหรือ break high จุดนี้ได้ขึ้นไปแบบนี้นะครับอันเนี้ยเราค่อยมาตามกันดีกว่านะครับแต่ว่าตรงเนี้ยเขาเพิ่งขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้มันก็ต้องแน่นอนว่าอาจจะเป็นในส่วนของการ sideway นะครับฉะนั้นกิมทงมองว่าตรงนี้นะครับอาจจะอยู่ในช่วงของกรอบ sideway นะครับยังไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับรอให้เขาเบรกให้ได้ก่อนแล้วเราค่อยกลับมาดูตัวนี้น่าจะดีกว่านะครับสำหรับตัวกันกุลนะครับที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาถล่มทลายมากเลยในไลน์นะครับก็ โหแบบ ทั้งวันเลยนะครับว่ากันคุณควรไหมควรไหมไปไหมต่อไหมหรือเข้าไหมนะครับก็จริงๆกิมทงก็บอกไปแล้วนะครับว่าถ้าแบบนี้ครับกิมทงว่าอยู่ในส่วนของกรอบ sideway นะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูบ้านปูกันนะครับบ้านที่เขาขายปู <laughs> ไม่ใช่นะครับบ้านไม่ใช่ขายปูนะ เอาละครับมาดูบ้านปูกันนะครับ ต้องบอกจริงๆแล้วตัวบ้านปูนะครับเดี๋ยวเราเอาตัวไฟโบเข้ามาช่วยด้วยนะครับไฟโบขึ้นมาเลยนะครับ ต้องบอกว่าตัวบ้านปูนะครับถ้าเราดูเนี่ย ถ้าเราดูในรูปแบบนี้นะครับเราอาจจะเห็นได้ว่าเขานะครับ เขาเนี่ยเห็นไหมนี่อันนี้คือจุดที่มีนัยสำคัญนะครับเพราะว่า เขาเนี่ยเมื่ออดีตนะครับเขามีการวิ่งอยู่เหนือบนเส้น MA 200 วันมาตลอดเลยใช่ไหมครับแต่ว่าพอช่วงที่เขาพักตัวลงมาเนี่ยพอเขาชนมาถึงชนปุ๊บชนเส้น MA 200 วันตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับเขาก็จะมีแรงกลับขึ้นไปใหม่นะครับซึ่งตรงนี้กิมท้งมองว่า ใครนะครับที่ชอบในส่วนของหุ้นราคาต่ำๆนะครับตรงนี้อาจจะเป็นนัยสำคัญนะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับต้องเฝ้านิดนึงว่า อาจจะยังไม่มีนัย ชัดเจนมากนะครับแต่ว่าก็ให้เก็บเอาไว้อยู่ในตัว checklist ก็ได้นะครับว่าตัวบ้านปูเนี่ย ตรงนี้อาจจะมีนัยสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเขาหลุดตัวเส้น MA 200 วันลงไปนะครับหรือแบบนี้ อันนี้จะดูไม่ค่อยดีแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องดูติดตามพรุ่งนี้ว่าถ้าสมมติเขาลงไปชนตรงนี้แล้วนะครับแล้วถ้าพรุ่งนี้เนี่ยสามารถยกหัวขึ้นมาได้แบบนี้นะครับอันนี้ก็จะถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับพร้อมกับมี volume เข้ามาสอดรับด้วยนะครับแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับตัวบ้านปูนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นใจเย็นก่อนนะครับให้เราดูพรุ่งนี้ก่อนนะครับว่าตลาดเขาจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับสำหรับตัวบ้านปูนะครับ เอาล่ะนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ next นะครับ next นะครับต้องบอกว่าจริงๆวันนี้นะครับตัว next เนี่ยก็มีพี่หลายๆคนนะครับหรือว่าสมาชิกหลายคนเนี่ยถามกันเยอะมากเลยว่า next ควรเอายังไงดีนะครับควรไปต่อไหมหรือว่าควรจะเข้าไหมหรือควรรอก่อนนะครับซึ่งจริงๆกิมท้งนะครับมองว่า next นะครับเขาเป็นแบบนี้นะครับคือ next เนี่ยเขาเคยขึ้นรอบใหญ่ไปแล้วนะครับ1รอบแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีการพักตัวมานานละนะครับคือเขาพักจุดนี้เลยนะครับเดี๋ยวตีเส้นใหม่ นี่เขาพักจุดนี้เลยนะครับแล้วก็จุดสูงเขาตรงนี้นะครับฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับคือเขาตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูนะครับตั้งแต่จุดนี้เลยนะครับเนี่ยกรอบตรงนี้พอเขาเบรกขึ้นกรอบนี้ได้ปุ๊บเขาก็จะเริ่มยกหัวขึ้นนะครับเขาเริ่มยกหัวขึ้นแล้วแบบนี้ฉะนั้นตัว next นะครับจริงๆแล้วก็น่าสนใจแต่ว่าต้องระวังด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่คือใครเนี่ยที่จะเข้าไปในวันพรุ่งนี้นะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยตรงนี้จริงๆแล้วกิมท้งมองว่า อาจจะค่อนข้างเสี่ยงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วจุดเข้าที่ดีของ NEX เนี่ยควรจะต้องนะครับควรจะต้องอยู่ในช่วงประมาณนี้นะครับคืออยู่ในช่วงนี้ อันนี้คือขอตีในกรอบแคบนะครับคือถ้าใครจะเข้าตัว NEX นะครับจริงๆแล้วควรจะต้องมีของตั้งแต่ช่วงนี้แล้วนะครับช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้นะครับ3วันนี้ นะครับแต่ว่าถ้าพรุ่งนี้จะเข้าไปเนี่ยกิมท้งมองว่า เขาอาจจะมีแนวต้านตรงนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ10 บาทนะครับฉะนั้นถ้าใครจะเข้าตัว NEX เนี่ยต้องรอจังหวะก่อนนะครับถึงแม้ว่าจะมี volume เข้ามานะ volume เข้ามาแล้วครับวันนี้1แท่งนะครับพรุ่งนี้อาจจะรอดูว่าถ้าพรุ่งนี้ NEX นะครับเขาสามารถขึ้นไปได้นะครับแล้วเขาสามารถยืนบนข้างบนได้นะต้องข้างบนนะครับอันนี้จะถือว่าโอเคแต่ว่าถ้าสมมติขึ้นไปแล้วนะครับแล้วมีอาการปิดต่ำลงมานะครับก็คือขึ้นเป็นแบบนี้นะครับคือปิดต่ำลงมาแบบนี้นะครับอันนี้จะมองว่าสัญญาณไม่ดีนะครับฉะนั้นตัว NEX นะครับต้องหาจังหวะดีๆนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับแล้วก็ส่วนระยะการพักตัวเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ2เดือนแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเป็นสัญญาณที่น่าจะพอมีอะไรดีๆให้เราเห็นในวันพรุ่งนี้นะครับจริงๆเราก็ต้องระวังเรื่องของ NEX เนี่ยจะขึ้นไปชนแนวต้านด้วยนะครับใครที่มีของอยู่ก็ต้องระวังนะครับสำหรับตัว NEX นะครับ ส่วนต่อไปนะครับคือตัว IRPC นะครับ ต้องบอกว่าตัว IRPC นะครับคือจะมีลักษณะคล้ายๆกับตัวเหมือนบ้านปูเลยใช่ไหมครับเห็นไหมคือจะมีอาการคล้ายๆเหมือนบ้านปูคือเขาขึ้นไปถึงระดับจุดสูงแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องมีอาการพักตัวลงมานะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจคือเขาน่าจะมีอาการเขาเรียกว่าเกิด engulfing นะครับคือ engulfing เนี่ยคือเป็นรูปแบบในส่วนของน่าจะเป็นจุดกลับตัวนะครับจุดกลับตัวฉะนั้น ตรงนี้นะครับก็อาจจะอยู่ในตัว checklist ด้วยนะครับว่าตัว IRPC นะครับน่าสนใจเพราะว่าเขาเกิดอาการ engulfing นะครับคือ ตรงนี้นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับคือ engulfing นั่นเองนะครับอาจจะเป็นจุดกลับตัวก็ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราต้องมาสังเกตในส่วนของตัว volume ที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับถ้าสมมุติตัว IRPC นะครับเขาสามารถขึ้นไปได้เนี่ยตรงนี้กิมท้งมองว่าเขายังมีในส่วนของ upside นะครับ upside ตรงนี้ให้เรายังพอได้เล่นอยู่นะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับใครที่จะเข้าไปในส่วนของตัว IRPC นั่นเองนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าตลาดช่วงนี้เนี่ยมันเป็นได้ทั้งขาขึ้นและขาลงฉะนั้นเขาอาจ จะปิดแบบนี้แต่พรุ่งนี้เขาอาจจะปิดต่ำแบบนี้ก็ได้นะครับฉะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังในการเข้าไปดูในส่วนของตัว IRPC ด้วยนะครับ เอาล่ะตัวต่อไปนะครับเป็นตัว TTA นะฮะโอ้โหต้องบอกว่า จริงๆแล้วกลุ่มพวก TTA กลุ่มนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยกิมท้งยังมองว่าเขายังอยู่ในเทรนขาลงนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้มีนัยยะอะไรสำคัญเลยนะครับฉะนั้นกิมท้งเนี่ยฟันธงได้เลยนะครับว่าถ้าเป็นตัว TTA นะครับอันเนี้ย ต้องมองว่าเขายังอยู่ในช่วงของเทรนขาลงอยู่นะครับยังไม่ใช่ จุดที่เราจะเข้าไปนะครับเพราะว่าเขาหลุดตัวเส้น MA 200 วันด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยต้องรอให้เขาสร้างฐานให้ได้ก่อนนะครับเมื่อเขาสร้างฐานได้แล้วเนี่ยตรงนี้เราถึงจะค่อยกลับมาหรือปิดอยู่บนแบบนี้ได้นะครับเราค่อยกลับมาดูกันก่อนนะนี่คือตัว TTA นะครับกิมท้งมองว่าตรงนี้ยังไม่มีนัยสำคัญนะครับ เอาล่ะแล้ววันพรุ่งนี้นะครับกิมท้งที่สนใจนะครับจะเป็นหุ้นตัวนี้นะครับต้องบอกว่า กิมท้งนะครับใช้นะครับ indicator อื่นๆในการเข้ามาร่วมวิเคราะห์ด้วยนะครับไม่ได้ใช้แค่2 indicator ตรงนี้นะครับตรงนี้กับตรงนี้นะครับจริงๆแล้วมีอินดี้อื่นๆเข้ามาร่วมวิเคราะห์ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่จะเข้านะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการเข้าไปด้วยนะครับ ต้องใช้ประสบการณ์แล้วหาจังหวะเข้ากันเองด้วยนะครับ ตัวที่กิมท้งสนใจในวันพรุ่งนี้ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ SMT นะครับจริงๆแล้วกิมท้งนะครับ สนใจตัวนี้นะครับเพราะว่าตัว SMT เนี่ยเราเห็นนะครับก็คือเขามีปริมาณ volume นะครับถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับขึ้นมา3แท่งแล้วนะครับแล้วบวกกับแท่งเทียนเนี่ยก็ขึ้นไปถูกต้องด้วยนะครับฉะนั้นตัว SMT นะครับถ้า พรุ่งนี้นะครับต้องเฝ้าระวังนิดนึงนะครับอาจจะมีแนวต้านเล็กๆนะครับก็คืออยู่ในช่วงนี้ อันนี้คือเป็นแนวต้านกรอบที่1นะครับแล้วกรอบที่2แล้วก็กรอบที่3นะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าใครจะเข้าไปเล่นตัว SMT นะครับก็จะแบบนี้จุดที่1นะครับจุดที่2แล้วก็ต้านที่3นะครับฉะนั้นเนี่ยต้องเฝ้าติดตามให้ดีนะครับสำหรับใครที่จะเข้าไปเล่นแล้วก็ในส่วนของการเทกำไรนะครับจริงๆแล้วกิมท้งเนี่ยยังมองว่าตรงนี้นะครับถ้าเขาสามารถขึ้นไปทะลุจุดนี้ได้นะครับอาจจะมองเป้านี้ถ้าเป้านี้ไปไหวต่อนะครับแล้วก็อาจจะเป็นมองเป็นเป้าบนนะครับฉะนั้นการเล่นหุ้นนะครับเราต้องวางแผนทุกครั้งในการเล่นด้วยนะครับเอาล่ะอันนี้นะครับลองไปกลับไปนั่งทำการบ้านกันดูนะครับแล้วก็กิมท้งได้ทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับ เอาล่ะวันนี้นะครับกิมท้งนะครับก็อาจจะมีเวลาไม่มากนะครับอาจจะต้องรีบไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับวันนี้นะครับก็เป็น EP ที่18แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมช่วยกันนะครับช่วยกดไลค์นะครับแล้วก็ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ ก็ช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งให้กิมท้งด้วยนะครับแล้วก็ EP นี้เป็น EP ที่18แล้วนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับคอนเซปต์เดิมกิมท้งก็คือขอให้ได้ 10,000 Subscribe นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย ได้เห็นแล้วนะครับคือกลับมาเนี่ยก็วันนี้แอบมีประมาณ100บวกๆขึ้นมานิดนึงแต่ว่าตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยแบบโอเคเท่าไหร่นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันให้ถึง 10,000 นะครับแล้วกิมท้งจะได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับแล้วก็ส่วนใครอยากให้ดูหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษนะครับก็สามารถใส่เข้ามาไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวกิมท้งจะดูให้นะครับในวันถัดไปนะครับเอาล่ะพรุ่งนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับกับการเล่นหุ้นนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับตลาดเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในช่วงที่เป็นขาขึ้นนะครับการเล่นหุ้นช่วงนี้เนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากเลยนะครับในการเข้าไปเล่นนะครับแล้วก็ต้องมีสติในการเข้าไปเล่นหุ้นช่วงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีหลายคนนะครับถามว่าขอเคล็ดลับในการทำกำไรของกิมท้งหน่อยนะครับคือกิมท้งก็จะบอกว่า ในการทำกำไรของกิมท้งนะครับประมาณ ทุกๆครั้งเนี่ยกิมท้งก็จะบอกว่า เราเล่นหุ้นนะครับเราต้องได้กำไรจากหุ้นนะครับเราห้ามขาดทุนจากหุ้น <laughs> อันนี้คือเคล็ดลับของกิมท้งนะครับที่กิมท้งท่องทุกวันก่อนที่จะลงสนามนะครับคือเราวันนี้เราจะไม่ขาดทุนนะครับถึงแม้ว่าถ้าจะขาดทุนต้องขาดทุนให้น้อยที่สุดนะครับหรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรจะต้องกำไรนะครับควรจะต้องกำไรห้ามขาดทุนเด็ดขาดนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าใครนะครับที่ประสบการณ์ยังน้อยนะครับก็หรือนักลงทุนที่เป็นมือใหม่นะครับลองไปนั่งดูคลิปเก่าๆของกิมท้งได้นะครับเพราะว่ากิมท้งเนี่ยได้มีการแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆเอาไว้ด้วยนะครับลองไปหาดูนะครับเพราะว่าจำไม่ได้แล้วนะครับว่าอยู่ใน EP ที่เท่าไหร่แต่ว่าเคยพูดเอาไว้เรื่องของการเทคนิคการดูหุ้นด้วยนะครับฉะนั้น วันนี้นะครับก็ต้องไปก่อนนะครับแล้วอย่าลืมนะครับหุ้นนะครับวันนี้เป็นของ วันที่3เดือน11 2564นะครับขอให้พรุ่งนี้นะครับทุกท่านโชคดีแล้วก็ร่ำรวยนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ